โอ้ย มันสิได้บ่ได้ดอกพ่อใหญ่มันตัดไปไหม ไปดูพ่อควานค่ะ ตามหาพ่อควาน เจอเห็ดไหม
อุ้มนี่บ่มีป่ะ สวัสดีครับ เก็บเห็ดครับเหมือนได้แน่ครับนี่
มันบ่ค่ะ
มันอยู่ครับนี่ เดี๋ยวมาเก็บอีกครับมาเก็บมาเบิ่งอีกอุ้มนี่มันมีบ่อุ้มมันเคยออกนี่มันสิมีบ่ มาเบิ่งครับ โอ้หกจะหน่อย
ไปเบิ่งดอกเห็ดกันค่ะ ไปดูดอกเห็ดกันมันอยู่แบบไหน
โอ้มีอยู่ตัวนี้ มีอยู่ครับมีอยู่ เบิ่งนะครับนี่ธรรมชาติ ปีนี้ก็
เห็ดธรรมชาติเกิดธรรมชาติค่ะวันที่สองแล้วค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะ ก็ได้มาเจอช้าง หนึ่งดอกค่ะ
คุณดอกหนึ่ง
มาดูดอกที่สองมันจะไม่ หนาเท่าไหร่ค่ะ
อุ้มนี้มีสี่ห้าดอก ดอกนี้น้อย
ดอกเล็กๆไข่
นั่นแหละอยู่ว่างนั่นแหละ เห็นบ่
วันยังมองไม่เห็นเลยค่ะ
คุณดอกหนึ่งก็คุณมาทายดอกหนึ่ง เดี๋ยวเก็บกันเลย เดี๋ยวเก็บกันบ่ นั่นดอกหนึ่ง หนึ่งกลางสอง
ดอกนี้ก็สวยงามค่ะ ดอกก็พึ่งพออร่อยอร่อยค่ะ นี่ดอกที่สองค่ะ ดอกเล็กๆมองไม่เห็นค่ะ ปีนี้ได้กินสองทีสามทีแล้วค่ะ ปีนี้ออกบ่อยแต่ออกไม่มากเท่าไหร่ก็พอได้กินค่ะ เห็ดตับเต่าของเราเห็ด
ที่พอมันอยู่นี่เขาจะ
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
โอ้นี่นี่นี่ นี่ดอกน้อยนี่
ดอกเล็ก
น้อย มันจะมองน้องใหม่ก็อีก มันเด่นก็นาน
อยู่ในป่าก็เสียงดังไปนิดนึงค่ะดังคอกแคกคอกแคก โอ้ยดอกเล็กๆเห็นไหมคะ
มันออกห่างกันดู
ออกห่างๆกันค่ะ
อุ้มละดอกละสองดอกเจ้าพ่อมันเหลือเขาบ่กล้ามาเอาเราสั่ง
เพราะว่ามันมีช้างอยู่ใกล้ๆไม่มีใครเก็บเนาะ นี่ค่ะ
เอาหาออกดูดอก
นี่ค่ะดอกเห็ด
เก็บมือกันมา เก็บไปได้บาท เอาหาออกดู เหลือแต่ดาบ
นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าลงไปไปเก็บเอาอีกดอกนึง ก็พอได้กินค่ะ ตะกร้าน้อยๆยังไม่เต็มเลยค่ะ อุ่มละดอกสองดอกพุ่มละดอกสองดอกภาษาอีสานเรียกอุ่ม เดี๋ยวนี้เราเรียกพุ่มค่ะเรียกเป็นพุ่ม พุ่มละดอกสองดอก ไปมันบนสร้างบ่ ฮะ ถือกระตาไป
หมดแล้วตรงนี้นี่
หมดแล้วค่ะพุ่มนี้
มันจะเริ่มบานแล้วล่ะ
มันจะ
แก่แล้ว
เฉาแล้ว ดอกแบบว่ามันนิ่มแล้วค่ะดอกมันนิ่มแล้ว
แก่แล้ว
ค่ะมันจะ
ดอกงูนี่มันจะเสียเลย
นิ่มจะเสียแล้วค่ะ แต่ก็กินได้อยู่ค่ะกินได้กินได้
แต่มืออื่นบ่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้เน่าเลยค่ะ
เสีย
เสียค่ะ
ครับเลยจ้า ไปต่อ
พอควันเราก็ไปหาต่อแล้วค่ะ ไม่รู้ว่า แดดก็จ้าไปนิดนึงค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ เดินมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ ยืนโยกอยู่นี่ค่ะ เพศเมียค่ะ เพศเมียค่ะ เพศเมียของเราจะมีมือมีอะไรบังบ้างค่ะ นี่ค่ะ เพศเมียของเรา มาเก็บเห็ดก็มาเจอค่ะ เป็นเพศเมียค่ะ ว่ามาเอามาผูกทิ้งไว้ค่ะ ผูกทิ้งไว้ในป่าเนาะ ค่ะ แบบธรรมชาติ มีหญ้าให้กิน มีน้ำให้เล่น เป็นเชือกขาวค่ะ เพื่อเชือกขาวผูก เป็นโซ่ ก็เป็นเชือกขาวเนาะ มีไม้ มีต้นไม้ มีพุ่มไม้บังบ้างค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดเจอเพศเมีย เพศเมียค่ะ เมื่อวานเจอเพศผู้ นี่ค่ะ มาเจอช้าง ต้องมือสั่นไปนิดนึงค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ มือสั่น เก็บเห็ดก็พอได้กินค่ะ นี่ค่ะ อากาศร้อนก็ลงน้ำค่ะ ก็ขึ้นมายืน อยู่เหมือนแม่เพชรเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพังเพชรมณี วันนี้มาวันที่สองมาเก็บเห็ดก็มาเจอช้างเหมือนเดิมค่ะ เชือกเป็นเชือกตัวเมียค่ะ เมื่อวานเจอพายเนาะ ตัวนี้เพศเมียค่ะ ก็สวัสดีค่ะ กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่งให้เราค่ะ สวัสดีค่ะ